รงการดีๆอีกสักหนึ่งเรื่องนะคะเป็นนางสาวนักแสดงที่เรียกว่าฮอตฮิตมากขณะนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นนักแสดงเป็นแม่เหล็กดึงดูดมากนะคะแพนเค้กก็ร่วมปฏิบัติการส่งต่อความรักค่ะเพื่อการกุศลนะคะแล้วก็พร้อมมอบรายได้ให้กับบ้านพักคนชราบางเขนมูลนิธิฐานุเคราะห์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นแพนเค้กเขมนิจจามิกรนะคะนักแสดงชื่อดังค่ะเข้าร่วมโครงการปฏิบัติการส่งต่อความรักเขาเรียกว่า Mission of My Mind นั่นเองนะคะซึ่งเริ่มต้นด้วยกิจกรรมมินิมาราธอนวิ่งการกุศลเพื่อหารายได้มอบให้กับบ้านพักคนชราบางเขนมูลนิธิฐานุเคราะห์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ที่ผ่านมาเองนะคะดิฉันกำลังพยายามมองหาแพนเค้กอยู่คนนั้นใช่ไหม
ค่ะ นั่นไง
นั่นไงคนที่รวบผมตึง
บรรยากาศเหมือนสวนรถไฟเลยนะคะ
ครับผม
แพนเค้กนี่เขาชอบวิ่งมากเลยนะ
ใช่ก็จัดขึ้นที่สวนรถไฟหรือว่าสวนเบญจทัศน์นั่นเองนะครับก็มีการวิ่งโดยนำทีมโดยผู้บริหารและพนักงานบริษัทยูนิชามประเทศไทยจำกัดนะครับก็เริ่มต้นกันที่สวนรถไฟนะฮะแล้วก็ผู้เข้าร่วมงานก็ร่วมกันปล่อยนกจำนวน ยี่สิบสี่ ตัวในพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเราไปฟังความรู้สึกของน้องแพนเค้กครับ
ว่าสิ่งดีๆเท่าที่เราสามารถทำคืนตอบแทนให้กับสังคมได้นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะผู้ใหญ่ก็เขาก็อยากที่จะได้สิ่งดีๆอยากจะได้รับการดูแลนะคะถึงแม้อาจจะเล็กน้อยแต่สิ่งนี้แพนเชื่อว่าเขาจะสามารถได้ไปช่วยเหลือและดูแลในส่วนต่างๆกระจายกันไปได้ค่ะก็ก็ขอบคุณมากๆสำหรับโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวิ่งวันนี้ด้วยเพราะว่าเห็นวิ่งกันหลายรอบมากทุกคนก็จะแบบมีสายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ถือว่านอกจากเป็นกิจกรรมได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นกิจกรรมน่ารักๆด้วยนะคะก็ขอบคุณยูนิชามากๆค่ะ
ภายหลังจากการเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะคณะผู้บริหารและพนักงานก็ได้เดินทางไปยังบ้านพักคนชราบางเขนที่มูลนิธิฐานุเคราะห์นะคะเพื่อทำการมอบเงินรายได้และก็สิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันให้กับผู้สูงอายุนะคะสร้างความประทับใจทั้งผู้ให้และก็ผู้รับแล้วก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นปฏิบัติการส่งต่อความรักในครั้งนี้
ค่ะ
เราดูภาพแบบนี้ทุกครั้งเราก็ แหมนะอยากจะส่งกำลังใจไปเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
เขาก็อยู่กันอย่างค่อนข้างเหงาเลยที
อืม
ครับ
เดียว
คนสวยรวยน้ำใจจริงๆนะคะรวมไปถึงทีมงานด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็จริงๆแล้วสวนรถไฟเนี่ยเป็นสถานที่ออกกำลังกายที่ดีมากจุดหนึ่งนะ
อืม
ครับ
อากาศดีมากๆนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าวิ่งไม่ไหวไม่เป็นไรเขามีจักรยานให้เช่า
และรับรอง
คันละยี่สิบบาท
ถูกต้องรับรองไปแล้วน้ำหนักลดแน่นอนเพราะว่าเหมือนเหมือนลงไปแบบในซาวน่าเลย
<laughs> อย่าไปเดินแถวตลาดนัดด้านหน้าแล้วกันค่ะ
ไม่ไม่อันนั้น
เพราะว่าของกินเยอะด้วย
อันนั้นคนละจุดประสงค์ให้ไปออกกำลังกาย
ค่ะ
ครับคุณ
อืม
นะจ๊ะ
สุกี้ไปทีไรนี่นะครับก็
อืม
แวะตรงนั้นใช่ไหม
ไม่เคยเดินเข้าไปถึงสวนแล้วครับ
ถูก
อยู่
ใช่
ติดอยู่
ติดอยู่
ค่ะ
ที่ตลาดนัด
ตรงนั้นโ
ถูกเขามี
ครับ
ถ
เช้ามีเย็นนะคะ ลองไปกันได้นะคะ
ได้เลยโอ้โห
ครับอ่าเมื่อสักครู่ก็เป็นงานดีๆนะครับของ อีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งดวง
ใช
ค่ะ
ที่
่